กับแม่เด้อ
คนละกล่องหยิบไปเลยขอบสวัสดีค่ะ
จอดอยู่ข้างในบ่แม่
แมน
ขอบคุณนะคะ
มันมีน้ำซุปไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
บ่แม่นถุงนั่นบ่
อยู่ในรถซาลา ซาลา ซาลา ขอบคุณค่ะ ข้าวมันไก่นะครับขอบคุณข้าวมันไก่จาก พี่จอยนะครับแจกน้องๆ คนละกล่อง น้ำซุปอยู่ไหนไม่รู้
ขอบคุณครับ
ปอ ไปเอาน้ำซุปมาแน่จักอยู่ใส่ น้ำซุปหาถุงน้ำซุปบ่เห็น บ่ฮู้ล่ะฉันก็ถือมาแต่เขากล่องมันจะถือมาได้สี่ถุง
โอ้ยซื้อมาทำนี่ก็อย่าถือ
เอ้า
ไปถือให้อยู่หาผู้เห็น
ขอบคุณพี่จอยนะครับ
จะฝ่าว่า เอาไปให้แม่หน่อยน้ำเด้อ
เดอะฝ่าวีน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะตอนนี้น้องๆก็ไปอาบน้ำกันนะครับยังไม่มากันก็ ค่อยๆทยอยมาเอาทีละคนนะครับตอนนี้ บรรยากาศในงานนะคะ ลูกสาวก็มาแล้วนะคะแต่ว่า เดินไปไหนไม่รู้น่าจะเข้าเต็นท์ไปแล้ว
กินได้เลยลูก ผู้ใดว่า
มีพี่เขาเลี้ยง พี่อยู่ พี่จอยอยู่ดูไบแกเลี้ยง
โอ้พี่ดีดีสวัสดีน้องก้าวนะคะ ลูกสาวคนสวยแห่งสกลนครนะคะ
สาวภูไทย
แม่โดมฝากช่องในเด้อ
ฝากช่องแม่โดมด้วยนะคะ
ฝากช่อง โดมน้อยลำเพลิน Official นะคะฝากช่องน้อยๆสักคนในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อขอบคุณค่ะ
จับเอาเร็วแม่เนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวอีแม่มาไหมเดี๋ยวอีแม่มาไหมอีแม่มาไหม
คนละกล่องเออ โอเค เหลือเยอะอยู่ มาเอาข้าวมันไก่เร็ว คนละกล่อง วางดีๆ เดี๋ยวมันหล่น นี่นะครับขอบคุณพี่จอยนะครับ ทั้งหมด 80 กล่องนะครับ น่าจะพอๆกันอยู่หรอก เออ เอาโลดเพิ่นเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ ไม่เอาวะเนี่ย เอาเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำซุปเนื้อปอใส่ผลไม่ได้เอามาอยู่
หาได้เย็นๆก่อน
เออ เจ๊กุ้งอยู่ไหนนะ เรียกเจ๊กุ้งก่อน โชคมาเอาข่าวแม่โชค ขอบคุณพี่จอยนะครับที่เลี้ยงข้าวมันไก่ น้องๆ มาลากไฟต่อไปแม่ชีต่อไฟต่อพัดลมไปไหม นี่สายไฟ นั่นสายไฟ
จี้ไปซื้อถุงน้ำมาก่อนไป ถุงน้ำซุปมาก่อนไปอย่าฝ่าออก
เยอะมาก
เดี๋ยวพอเองเดี๋ยวพอเองไปดูน้ำซุปออกมาไป ถ่ายรถไป
เอาพัดลมมานำเด้อน่ะ